การให้อาหารไก่พันธุ์ในช่วงเปลี่ยนผ่าน จากระยะไก่รุ่นไปสู่ระยะให้ไข่นะครับเขาเรียกว่า change over period นะครับเป็นการเปลี่ยนโปรแกรมการให้อาหารจากระยะไก่รุ่นไปเข้าสู่ระยะให้ไข่ นะครับ ซึ่งอายุประมาณสัก 20 จนถึง 25 สัปดาห์นะครับซึ่งในช่วงอายุ 20 ถึง 25 สัปดาห์เนี่ยนะครับไก่จะมีการเปลี่ยนแปลง มากมายในร่างกายของไก่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็การจัดการก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการให้อาหาร มีการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมการให้แสง ส่วนตัวไก่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงของสรีระ มีการพัฒนาของ กระดูก medullary bone มีการพัฒนาของระบบสืบพันธุ์ทั้งไก่ตัวผู้และไก่ตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้น ไก่พวกนี้ จะต้องมีการจัดการนะครับอันนี้ก็บอกว่าการให้ไก่ได้รับพลังงาน หรือให้ได้รับอาหารมากเกินไป มันจะส่งผลด้านลบ การใช้โปรแกรมแสงกระตุ้นการให้ไข่เร็วเกินไปมันก็จะส่งผลด้านลบอีกเหมือนกัน ก็คือไข่เร็วเกินไปเหมือนที่บอกเมื่อกี้ถ้าเกิดกระตุ้นให้ไก่มันไข่เร็วเกินไปมันจะทำให้ได้ไข่ฟองเล็ก พอไข่ฟองเล็กไข่พวกนี้มันไม่สามารถที่จะนำเข้าฟักได้ นะครับ เหมือนกันถ้าเกิดว่าให้ไก่ได้รับอาหารหรือว่าได้รับพลังงานมากเกินไป ไก่มันจะอ้วน พอไก่มันจะอ้วนน้ำหนักตัวมันมากมันจะให้ไข่เร็วเหมือนกัน พอไข่เร็วปุ๊บไข่ก็จะฟองเล็กแล้วพอไก่มันอ้วนนะสุดท้ายก็คืออัตราการผสมติดก็จะต่ำนะครับ ตารางนี้เป็นตัวอย่างนะครับผลของการเพิ่มอาหารแล้วก็การเพิ่มแสงในช่วงอายุ 20-25 สัปดาห์นะครับถ้ามีการกระตุ้น เร็วกับช้า นะครับ สรุปสุดท้ายก็คือการ เพิ่มความยาวแสงนะครับ ถ้าช้าออกไปก็จะให้ผลดีกว่า ดูจากไขมันช่องท้องไขมันช่องท้องน้อยกว่า ส่วนจำนวนกระป๋อไข่กับน้ำหนักรังไข่พวกนี้นะอันนี้เป็นค่าทางสรีระนะครับเราดูที่น้ำหนักตัว เพิ่มความยาวแสงช้าออกไปน้ำหนักตัวใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันน้ำหนักตัวใกล้เคียงกันหมดนะครับอันนี้คือข้อมูลจากงานวิจัย แล้วมาดูตรงนี้ดูตรง fertility ผลผลิตไข่ทั้งหมด ผลผลิตไข่ทั้งหมดก็เรียกว่า egg production ต่อแม่ไก่1ตัว fertility ก็คืออัตราการผสมติดก็เรียกอัตราการผสมติดหรือว่าอัตราความสมบูรณ์พันธุ์ก็แล้วแต่ hatch of fertile egg hatch of fertile egg คืออัตราการฟักออกของไข่มีเชื้อ hatchability ก็คืออัตราการฟักออกจากไข่ทั้งหมด นะครับ คิดแยกกันนะครับ hatch of fertile egg อัตราการฟักออกของไข่มีเชื้อ hatchability อัตราการฟักออกของไข่ทั้งหมดนะครับ fertility ก็คือ อัตราการผสมติด อันไหนดีกว่ากันเพิ่มแสง ช้ากับเร็ว ช้าจะดีกว่า นะครับการเพิ่มอาหารช้ากับเร็ว เพิ่มช้าไปจะดีกว่า ผมจะเพิ่มเติมไม่รู้คุณจะงงหรือเปล่า ลองดูนะ ยกตัวอย่างไข่100 ฟอง Fertile egg 91% ดูได้จากไหน Fertile egg 91% ดูได้จากเวลาเราส่องไข่ ไข่ที่มีเชื้อ91 ฟอง ไข่ลม9 ฟอง ใช่ไหม อันนี้คือ Fertile egg อัตราการผสมติดดูได้จากไข่มีเชื้อ นะครับต่อมา Hatch of fertile egg อัตราการฟักออกนับจากไข่มีเชื้อ มันจะต้องคำนวณใหม่ว่า91 ฟองเมื่อกี้คิดเป็น100แล้วก็ย้อนลงมา ว่าถ้าเกิดเป็น 86% เนี่ยมันจะได้กี่ตัว Hatch of fertile egg ก็คือคิดจาก91 ฟอง ตัวนี้อีก hatchability คิดจากไหน คิดจากไข่เริ่มต้นคือ100 ฟอง เพราะฉะนั้นโดยปกติ ค่า hatchability จะมีค่าน้อยกว่า hatch of fertile egg นะครับ แล้ว แต่ละค่ามันบ่งบอกถึงอะไร fertile egg บ่งบอกถึงการจัดการไก่พ่อแม่พันธุ์ให้มีการผสมติดที่ดี นะครับมีการผสมติด แต่ไข่ที่มีเชื้อนั้นนะไม่ใช่ว่าทุกตัวทุกฟองจะฟักออกเป็นตัวนะครับบางตัวก็บางไข่บางฟองก็อ่อนแอ ซึ่ง Hatch of fertile egg ตัวนี้นะครับ ถ้าคิดย้อนจากไข่ที่มีเชื้อเนี่ย มันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงการจัดการฝูงพ่อแม่พันธุ์อันที่หนึ่งว่าพ่อแม่พันธุ์ดีไม่ดีมันต้องตอกไข่มาดูอันที่สองหลักๆก็คือ มันจะบ่งบอกถึงการจัดการ ตู้ฟัก สภาพแวดล้อมของตู้ฟักไม่เหมาะสมต่อให้ไข่มีเชื้อมันก็ฟักไม่ออก ถ้าการจัดการตู้ฟักไม่เหมาะสมอุณหภูมิสูงเกินไปต่ำเกินไปอุณหภูมิมีการผันแปรมากเกินไป เห็นไหมครับ แล้วตัวนี้ hatchability เป็นภาพรวมทั้งหมด นะครับ hatchability เป็นภาพรวมทั้งหมด ก็คือมันจะรวมในเรื่องของการจัดการตู้ฟักเข้าไปด้วยเรื่องของการจัดการพ่อแม่พันธุ์เข้าไปด้วย นะครับมันเอาสองค่านี้มารวมกัน สัปดาห์แรกของการให้ไข่ นะครับซึ่งโดยปกตินะครับที่ไก่อายุประมาณสัก24ถึง25 สัปดาห์เนี่ยมันจะให้ไข่ที่ประมาณ 5% ของฝูง ซึ่งอายุการให้ไข่ที่ 5% ของฝูงเนี่ยนะครับมันอาจจะถึง23หรือ24หรือ25นะครับมันขึ้นอยู่กับ เวลาในการฟักออก แต่บ้านเราเนี่ยในต่างประเทศมันจะมี in season กับ out season นะครับแต่บ้านเราเนี่ยไม่มีนะครับ บ้านเราเนี่ยฤดูกาลมีความผันแปรค่อนข้างที่จะน้อย นะครับมีความแตกต่างกันในเรื่องของสายพันธุ์อุณหภูมิสิ่งแวดล้อมนะครับโภชนะในอาหารแล้วก็โปรแกรมการให้อาหารนะครับเพราะนั้นมันจะให้ไข่ 5% ของฝูงเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับปัจจัยพวกนี้นะครับทีนี้พอไก่เริ่มให้ไข่ 5% ของฝูงเขาคิดเป็นนับ อายุเริ่มให้ไข่1สัปดาห์ นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนอาหาร เหมือนกับไก่ไข่เลยนะครับเปลี่ยนอาหารจากไก่รุ่นไปยัง ไก่ไข่ ซึ่งเขาจะใช้ pre breeder diet หรือว่า pre breeder feed นะครับ โดยก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารไก่รุ่นมาเป็นอาหารไก่ก่อนไข่เนี่ยนะครับที่อายุประมาณตั้งแต่ 19 จนถึง 23 สัปดาห์ ซึ่งในอาหารก็จะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 2% เพื่อให้มีแคลเซียมเก็บกักไว้ในร่างกายสำหรับการ สร้างฟองไข่ อันนี้ผมยกตัวอย่างอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างกำหนดการเปลี่ยนอาหาร ในช่วงปรับเปลี่ยนหรือว่า change over period ที่อายุประมาณ 20 จนถึง 21 สัปดาห์ย้ายไก่รุ่นมายังโรงเรือนไก่ไข่เพิ่มแสงจาก 8 ชั่วโมงมาเป็น 13 ชั่วโมง นะครับแล้วก็ ให้อาหารทุกวันแบบจำกัดปริมาณ หลังจากย้ายไก่เข้ามาแล้ว 7 วันจะมีการเพิ่ม ชั่วโมงแสงขึ้นมาอีก 1 ชั่วโมงเพื่อกระตุ้นการให้ไข่ แล้วก็มีการเพิ่มปริมาณอาหารที่กินขึ้นไป จนกระทั่งเมื่อไก่ให้ไข่ฟองแรก ก็จะเปลี่ยนจากอาหารไก่ก่อนไข่มาเป็นอาหารไก่พันธุ์หรืออาหารไก่ไข่ ซึ่งจะมีแคลเซียมอยู่ประมาณ 3 ถึง 3.5 แล้วแต่สูตรอาหาร ก็บอกว่าที่อายุประมาณ 25 สัปดาห์ควรเพิ่มแสงขึ้นมาต่อวันเป็น 15 ชั่วโมงต่อวันละนะครับ แล้วก็ จะต้องมีการเพิ่มอาหารขึ้นมาจนกระทั่งให้ไก่ให้ไข่สูงสุด และหลังจากนั้นมาก็คงปริมาณอาหารที่ให้คงที่ไว้แล้วหลังจากนั้นมาอาจจะปรับลดลงมาเล็กน้อย นะครับ การเพิ่มอาหาร เขาเรียกว่า peak feed นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง นะครับไก่ที่ให้ไข่ 5% ของฝูงนะครับ เราจะให้อาหารอยู่ที่อันนี้ตัวอย่างนะครับ127 กรัมต่อตัวต่อวัน อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นการให้อาหารแบบจำกัดปริมาณแล้วนะครับให้ทุกวันแบบจำกัดปริมาณ ที่ไก่เริ่มให้ไข่ เราให้อยู่ที่127 กรัมต่อตัวต่อวัน ทีนี้ถ้าเกิดเราคำนวณในโปรแกรมของเราที่เราเลี้ยงเนี่ยนะครับโปรแกรมการจัดการของเราเนี่ยสมมุติว่าเราจะ peak feed อยู่ที่165 กรัมต่อตัวต่อวันคือการให้กินอาหารสูงสุด ของอาหารที่กินที่ให้ต่อวันเนี่ยจะอยู่ที่165 กรัมต่อตัวต่อวัน แล้วการ peak feed เนี่ยนะครับการให้อาหารสูงสุดก็จะต้องให้ที่ไก่ไข่ประมาณ 60% นี่เขาประมาณการว่าจากไก่เริ่มให้ไข่จนถึงไก่ให้ไข่ 60% เนี่ยมันใช้เวลาในการเพิ่มปริมาณการไข่ขึ้นมาประมาณ3สัปดาห์ เพราะฉะนั้นก็เอา3สัปดาห์เนี่ย มาหารด้วย จำนวนปริมาณอาหารที่เราจะต้องเพิ่ม นะครับอันนี้ตัวอย่าง Peak feed ที่165กรัมลบด้วยน้ำหนักอาหารที่เริ่มต้นก็คือ127กรัม มันก็จะได้เป็น38กรัมอันนี้คือในเวลา3สัปดาห์จะต้องเพิ่มอาหารขึ้นไปอีก38กรัม ต่อตัว นะครับก็จะหาร3สัปดาห์เป็นเท่าไหร่ก็คือหารด้วยจำนวนวัน38หารด้วย21เป็น 1.8 กรัมต่อตัว ย้อนกลับมาวิธีการปฏิบัติ สมมุติว่านะครับสมมุติว่าณ 5% ของฝูงที่อายุ25สัปดาห์ไก่กินอาหารอยู่ที่127กรัมต่อตัวต่อวัน พอ25สัปดาห์กับอีก1วัน มันจะกินเท่าไหร่127บวก 1.8 นะครับ ไอ้25สัปดาห์2วัน ก็กลายเป็น127บวก 1.8 บวกอีก 1.8 มันก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยๆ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  นะครับเพราะจำนวน 1.8 กรัมต่อตัวต่อวันเนี่ย มันใช้เวลาในการเพิ่ม21วันเพราะนั้นเราจะเพิ่มทุกวัน เพิ่มปริมาณอาหารที่ใช้ไปขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวันจนพอไก่ไข่ได้ประมาณสัก 60% ของฝูง มันจะกินอาหารอยู่ที่165กรัมต่อตัวต่อวันเป๊ะตามนั้น อันนี้คือหลักในการคำนวณ นะครับเขาไม่ได้เพิ่มทุกสัปดาห์แล้วนะครับเพิ่มทุกวัน เพิ่มปริมาณอาหารที่กินขึ้นไปทุกวัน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 จนกินอาหารเต็มที่แล้วก็แค่นั้น แล้วหลังจากนั้นมาอาจจะพิจารณา ลดอาหารลงหรือไม่ อันนั้นแล้วแต่การจัดการ ที่อัตราการไข่ประมาณ 60% ความยาวแสงต่อวันเพิ่มมาเป็น16ชั่วโมงต่อวันแล้วก็หลังจากนั้นอีก2สัปดาห์ไก่ก็จะเริ่ม พีคไข่ นะครับความต้องการโภชนะสำหรับไก่แม่พันธุ์ในช่วงให้ผลผลิตความต้องการโภชนะก็จะแบ่งออกเป็นอันที่1พลังงานเพื่อการดำรงชีพ อันนี้ประมาณ 80% ซึ่งจะมากหรือน้อย มันจะขึ้นอยู่กับ น้ำหนักตัว กิจกรรม นะครับแต่โดยปกติจะอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับ ความต้องการพลังงานเพื่อการสร้างไข่ก็ประมาณ 20% เดี๋ยวบอกว่าถ้าไก่ได้รับพลังงานเพื่อการดำรงชีพ ลดลงจะทำให้ผลผลิตมวลไข่ลดลงนะครับเพราะนั้นเวลาเราให้อาหารไก่เนี่ย อันที่หนึ่งต้องคำนวณให้ไก่ได้รับ พลังงานเพื่อการดำรงชีพก่อนและที่เหลือก็จะเป็นพลังงานเพื่อการสร้างไข่ นะครับก็ครบ100พอดีไม่เกินเพื่อที่จะเอาไปสะสมเป็นไขมันนะครับ โปรตีนก็เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่การให้โปรตีนนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าให้โปรตีนสูงเกินไปนะครับจะทำให้ได้ไข่แล้วก็จะทำให้ลูกไก่ที่ผลิตได้ลดลง โปรตีนสูงนะครับสูงเกินไปก็ใช่ว่าจะดีนะครับ อันนี้เป็นความต้องการ โภชนะสำหรับ ไก่พ่อพันธุ์ไก่กระทง as fed ค่าที่เขาระบุ ที่เป็นค่าใช้งานส่วนใหญ่นะครับเขาจะระบุเป็น as fed as fed คืออะไร ASFED เป็นน้ำหนักของอาหารที่มันใช้อยู่โดยปกติทั่วไป as fed นะครับเวลาเขาเปรียบเทียบโภชนะระหว่างอาหารระหว่างวัตถุดิบเขามักจะเปรียบเทียบเป็น percent of dry matter แต่ว่าเวลานำมาใช้งานจริงๆเขาจะเป็น percent of air dry หรือว่า as fed นะครับ